หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วยหากสยามพินาศลง
คุณเคยหยุดคิดไหมคะว่าทำไมดินแดนที่บรรพบุรุษของเราเคยเรียกขานกันมาอย่างยาวนานนับร้อยปีว่าสยาม ถึงได้เปลี่ยนมาเป็นประเทศไทยที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้ การเปลี่ยนแปลงครั้งนั้น มันเป็นเพียงแค่การเปลี่ยนชื่อเรียกธรรมดาธรรมดาอย่างนั้นหรือ หรือมันคือการประกาศก้องถึงการก่อกำเนิดของชาติใหม่ การยืนยันอัตลักษณ์ที่แท้จริง และการวางรากฐานอันมั่นคงบนเวทีโลกที่กำลังผันผวนอย่างรุนแรง คุณเคยสงสัยไหมว่า ในช่วงเวลาที่โลกกำลังเผชิญหน้ากับความขัดแย้ง สงคราม และการช่วงชิงอำนาจจากมหาอำนาจต่างๆ ทั่วทุกมุมโลก เขาเหล่านั้นได้ยินชื่อสยามหรือไทยอย่างไรในเวลานั้น สายตาของชาวต่างชาติมองการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในดินแดนของเราด้วยความรู้สึกแบบไหน พวกเขามองเราด้วยความชื่นชมหรือความหวาดระแวง มีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังการตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์นั้นกันแน่ วันนี้ค่ะ Timeline Thailand จากช่อง Thai to World จะพาทุกท่านดำดิ่งลงไปในห้วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์อันน่าพิศวง ค้นหาเบื้องลึกเบื้องหลังของเหตุการณ์สำคัญ ที่หล่อหลอมให้เรากลายเป็นประเทศไทยในทุกวันนี้ เราจะเจาะลึกทุกแง่มุม ตั้งแต่รากเหง้าของสยาม ไปจนถึงการเปลี่ยนแปลงที่สั่นสะเทือนโลก และที่สำคัญที่สุด เราจะพาทุกท่านไปฟังเสียงจากโลกภายนอก ว่าพวกเขามองประเทศไทยที่เพิ่งถือกำเนิดขึ้นนี้อย่างไร เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินทางย้อนเวลาอันน่าตื่นเต้น ที่จะทำให้คุณเข้าใจรากเหง้าและตัวตนของเรามากยิ่งขึ้นได้เลยค่ะ หากเราย้อนกลับไปในหน้าประวัติศาสตร์อันยาวนาน ดินแดนแห่งอุษาคเนย์แห่งนี้ เป็นที่รู้จักกันในนาม สยาม อาณาจักรที่เต็มไปด้วยความรุ่งเรืองทางอารยธรรม ศิลปะ วัฒนธรรม และประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร สยามมีชื่อเสียงโด่งดังมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย อยุธยา และธนบุรี จนมาถึงยุครัตนโกสินทร์ที่กรุงเทพเป็นราชธานี ภาพในอดีตแสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตริมสายน้ำ ผู้คนที่ยิ้มแย้ม การค้าขายที่คึกคักกับหลากหลายชาติพันธุ์จากทั่วโลก ทั้งจีน อินเดีย เปอร์เซีย และตะวันตก ความศรัทธาในพุทธศาสนาที่หยั่งรากลึกเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คน และความงดงามของสถาปัตยกรรมอันวิจิตรการตา ที่สะท้อนถึงภูมิปัญญาอันล้ำค่าของบรรพบุรุษ สยามดำรงคงอยู่มาหลายร้อยปี ในฐานะรัฐเอกราชที่น่าทึ่ง ท่ามกลางยุคสมัยที่หลายประเทศเพื่อนบ้านต้องตกเป็นอาณานิคมของมหาอำนาจตะวันตก แต่สยามสามารถรักษาเอกราชของตนเองไว้ได้ ด้วยพระปรีชาสามารถของบรรดาพระมหากษัตริย์ และบรรพบุรุษของเรา ซึ่งเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวโลก อย่างไรก็ตาม แม้สยามจะรอดพ้นจากการเป็นเมืองขึ้น แต่กระแสแห่งการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่า โลกานุวัตรก็ถาโถมเข้ามาอย่างรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลตะวันตกที่หลั่งไหลเข้ามาพร้อมกับแนวคิดใหม่ๆ ทางวิทยาศาสตร์ การเมือง และเศรษฐกิจ รวมถึงความต้องการที่จะปฏิรูปประเทศให้ทันสมัยจากคนในชาติเอง เพื่อให้สามารถแข่งขันและยืนหยัดทัดเทียมนานาอารยประเทศได้ จุดเปลี่ยนสำคัญที่ไม่อาจมองข้ามได้ คือเหตุการณ์ในวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาสู่ระบอบประชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ เหตุการณ์นี้ได้สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งแผ่นดินสยามอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน
มันคือการเปิดศักราชใหม่ทางการเมือง ที่นำไปสู่การก่อตั้งรัฐบาล และคณะผู้บริหารประเทศตามหลักการใหม่ ที่เน้นย้ำถึงอำนาจอธิปไตยของปวงชน แต่ถึงกระนั้น ชื่อที่ชาวต่างชาติรู้จักและคุ้นเคย ก็ยังคงเป็นสยามอยู่ และยังมีการถกเถียงกันถึงทิศทางของประเทศ กระแสชาตินิยมที่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ประกอบกับสถานการณ์โลกที่กำลังเข้าสู่ยุคสงคราม การแข่งขันทางการเมืองระหว่างประเทศที่เข้มข้น และความจำเป็นในการสร้างเอกภาพและความมั่นคงของชาติในยามที่โลกไม่แน่นอน ได้นำมาสู่การตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ในเวลาต่อมา นั่นคือ การประกาศเปลี่ยนชื่อประเทศอย่างเป็นทางการ ในวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2482 ในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี รัฐบาลในขณะนั้นได้ออกประกาศเปลี่ยนชื่อสยามให้เป็นประเทศไทยอย่างเป็นทางการ พร้อมกับการรณรงค์แนวคิดชาตินิยม เพื่อสร้างความสมัครสมานสามัคคี และยังได้ออกสโลแกนที่เป็นอมตะว่า ไทยอยู่เพื่อไทย การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการใช้ชื่อใหม่ แต่ยังเป็นการประกาศจุดยืนที่ชัดเจนต่อประชาคมโลกว่า นี่คือประเทศของคนไทย ที่มีเอกราช อธิปไตย และวัฒนธรรมเป็นของตนเอง โดยมุ่งเน้นสร้างความรู้สึกร่วมและความภาคภูมิใจในความเป็นชาติพันธุ์ไทย นี่คือจุดกำเนิดอย่างแท้จริงของประเทศไทย ในฐานะรัฐชาติสมัยใหม่ที่โลกรู้จักมาจนถึงทุกวันนี้ และเป็นหมุดหมายสำคัญในประวัติศาสตร์ที่เราต้องจดจำ
จากมุมมองภายในของคนไทยในเวลานั้น การเปลี่ยนชื่อเป็นประเทศไทย ถือเป็นการเคลื่อนไหวที่มีนัยยะสำคัญอย่างยิ่ง มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนป้ายชื่อ หรือแค่การเปลี่ยนแปลงทางเอกสารราชการ แต่มันคือการกระตุ้นจิตสำนึกร่วมของผู้คน ให้รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นการเน้นย้ำถึงความเป็นชาติพันธุ์ไทย ที่มีรากเหง้า วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน เป็นการสร้างความผูกพันกับแผ่นดินและประเทศชาติอย่างลึกซึ้ง ภายใต้แนวคิด ไทยเป็นของไทย ซึ่งหมายถึงว่าประเทศนี้เป็นของคนไทยทุกคน มีสิทธิในการกำหนดชะตาชีวิตของตนเอง ไม่ได้เป็นของใครคนใดคนหนึ่ง หรือถูกครอบงำจากภายนอก เป็นการสร้างความภาคภูมิใจในตนเอง และเป็นรากฐานสำคัญที่ช่วยหล่อหลอมจิตวิญญาณ และความรู้สึกรักชาติของคนไทยมาจนถึงทุกวันนี้ นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างความรู้สึกร่วมทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมให้เป็นเอกภาพมากขึ้น ท่ามกลางความหลากหลายทางเชื้อชาติ และภาษาที่เคยมีมาในสยาม การเปลี่ยนชื่อจึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างความเป็นชาติในยุคใหม่ แต่ในสายตาของนานาชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่โลกกำลังเผชิญหน้ากับความตึงเครียดทางการเมือง และสงครามโลกครั้งที่สองกำลังจะปะทุขึ้น การเปลี่ยนแปลงชื่อของสยามเป็นประเทศไทย ได้รับความสนใจและถูกตีความไปต่างๆ นานาค่ะ
หนังสือพิมพ์และวิทยุต่างประเทศ พาดหัวข่าวถึงการเปลี่ยนแปลงนี้ บางสำนักข่าวในยุโรปและอเมริกา พยายามวิเคราะห์ถึงเบื้องหลัง ว่าเป็นการแสดงออกถึงลัทธิชาตินิยมที่เพิ่มขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นภูมิภาคที่มหาอำนาจตะวันตกมีผลประโยชน์อยู่มาก และการเปลี่ยนแปลงนี้อาจส่งผลกระทบต่อดุลอำนาจในภูมิภาค บางสำนักมองว่า นี่คือการปรับตัวเพื่อยืนหยัดในเวทีระหว่างประเทศ ที่กำลังแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอย่างชัดเจน
หลายฝ่ายจับตาดูบทบาทของไทยในสถานการณ์โลกที่กำลังร้อนระอุอย่างใกล้ชิด เพราะไทยเป็นเพียงไม่กี่ประเทศในเอเชียที่ไม่เคยตกเป็นอาณานิคม จึงยิ่งถูกมองว่าเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจของการธำรงไว้ซึ่งเอกราช และการแสดงออกถึงความแข็งแกร่งทางอัตลักษณ์ ท่ามกลางความผันผวนของโลกยุคนั้น นอกจากนี้ยังมีการตั้งคำถามถึงทิศทางนโยบายต่างประเทศของไทย ว่าจะเอนเอียงไปทางฝ่ายใดในสงครามโลกที่กำลังจะมาถึง การเปลี่ยนชื่อจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องภายในประเทศ แต่เป็นปรากฏการณ์ที่สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงของโลก ที่ไทยต้องเผชิญและปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์เหล่านั้นอย่างชาญฉลาด
จากสยามอันรุ่งเรือง สู่ประเทศไทยที่เรารู้จักและภาคภูมิใจในวันนี้ การเดินทางครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเปลี่ยนชื่อเรียกเท่านั้น แต่มันคือการเดินทางอันยาวนานและซับซ้อนของการสร้างชาติ การค้นหาอัตลักษณ์ และการประกาศศักยภาพของคนไทยให้โลกได้รับรู้ มันคือบทเรียนประวัติศาสตร์อันล้ำค่า ที่สอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของเอกราช ความสามัคคี และความมุ่งมั่นที่จะยืนหยัดด้วยตัวเองอย่างสง่างาม ท่ามกลางความท้าทายของโลก และความภาคภูมิใจในรากเหง้า วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์อันยาวนานที่เราทุกคนได้สืบทอดมา มันคือการเปลี่ยนแปลงที่หล่อหลอมอัตลักษณ์ของชาติ และสร้างความรู้สึกร่วมของผู้คนให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จนมาถึงยุคปัจจุบัน และเรื่องราวของประเทศไทยก็ยังคงดำเนินต่อไป ไม่มีวันสิ้นสุด ยังมีบทบาทสำคัญบนเวทีโลก และยังคงต้องเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ อยู่เสมอ เช่นเดียวกับที่บรรพบุรุษของเราได้เคยทำมาแล้ว เพื่อรักษาความเป็นไทยให้คงอยู่คู่โลกตลอดไป และนี่คือเรื่องราวส่วนหนึ่งของ Timeline Thailand จากช่อง Thai to World ค่ะ หวังว่าทุกท่านจะได้รับทั้งความรู้ ความเข้าใจ และความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ของชาติเรานะคะ หากคุณชื่นชอบการเดินทางย้อนเวลาไปกับเราแบบนี้ ได้รับแรงบันดาลใจ และต้องการค้นหาเรื่องราวอันน่าสนใจของประเทศไทยบนเวทีโลกอีกมากมาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดคือ กดติดตามช่อง Thai to World ของเรานะคะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกตอนใหม่ๆ ของ Timeline Thailand และเนื้อหาสาระดีๆ ที่จะทำให้คุณเข้าใจประเทศไทยในมุมมองที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เราเชื่อว่าการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ คือการสร้างอนาคต แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ